สวัสดีครับ มาเจอกันแถวแถวอีสานตอนล่างครับ อีสานตอนล่างภาคตะวัน อีสานตอนล่าง ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาทำระบบไฟแล้วก็มาเซตระบบครับนะ EX 120 รุ่น 2 ครับผม แต่เราติด EX 135 นะ จริงแล้วมัน 120 ครับผมนะ ตัวนี้เป็นอาร์มธรรมดาครับนะ เป็นอาร์มธรรมดา มันมีแค่รูเดียว แต่ถ้าเป็นอาร์มพิเศษนี่แจ่มเลยนะครับเนี่ยใบแท็กใหญ่นี่อาร์มพิเศษยืดได้สบายเลยนะนี่มันจะแต่แรงขุดนี่มหาศาลครับ แรงขุดนี่ดีนี่มาทำเดินระบบไฟใหม่ครับ เนี่ยครับของเก่า ของเก่าทิ้งให้หมดครับนะของเก่าทิ้งให้หมดนี่ของใหม่ครับ เดินมาเดี๋ยวใส่กระดูกงูครับก็เก็บบางส่วนครับผมตอนแรกนี่โอ้สายยาวนี่ผมตัดทิ้งหมดเลยนะสายนี่เละตุ้มเป๊ะหมดเลยครับเนี่ยมีแต่แบบนี้นะครับเนี่ยครับ สายนี่เหลือแบบเส้นเดียวบ้างสองเส้นบ้างครับนะเลยถอดไปทำล้างทำความสะอาดแต่รถนี่เดิมมากเลยครับนะระบบไฟยังอยู่ มอเตอร์เร่งเครื่องก็ยังอยู่ครับนะมอเตอร์เร่งเครื่องเราจะเปลี่ยนของใหม่ไปแล้วมอเตอร์เร่งเครื่องนี้ไม่ใช่ของเดิมครับจะเป็นของใหม่ไปแล้วระบบไฟยังครบอยู่นะครับผมระบบไฟนี่กิบเลยแค่มาเก็บรายละเอียดใหม่ครับเดี๋ยวใส่กระดูกงูเสร็จปุ๊บแล้วก็พันเก็บก็สวยแล้วครับเดี๋ยวทำเสร็จปุ๊บใส่กระดูกงูเสร็จปุ๊บล้างทำความสะอาดตรงนี้ไปดูอีกทีก่อนครับผมนี่สายไฟนี่โอ้โหเละมากเลยครับบอกเลยเลยเนี่ยครับที่ต่อมานี่สองสามทบเลยนี่ก็เดินใหม่นี่ครับจะใส่กระดูกงูก็ไม่เห็นรอยนี้แล้วครับนะใส่กระดูกงู ปลั๊กค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าไงอะ ไม่ค่อยดีครับเนี่ยครับเนี่ย เริ่มเละแต่ก็ยังใช้ได้ครับ <laughs> อีกออลิสิบรุ่น2ถ้ารุ่น3มันจะมี อะแดปเตอร์ครับแล้วก็มีสายเพื่อวิ่งเข้านี้ ก็เดินใหม่ครับ เก็บตั้งแต่เช้าแล้วครับเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้ว ยังไม่เสร็จเลย เก็บยากอยู่เนี่ยครับอันนี้ก็ แพ control ครับมอเตอร์สวิง แล้วก็ซีลหัวใจครับ รถยังสวยอยู่เลยครับน่าจะเป็นเก่านอกนะ เก่านอกเสร็จปุ๊บเขาก็ ออกมาแปลง บางส่วนที่สายนี่พวกยังเดิมๆอยู่เลยนะครับเนี่ยสายนี่เดิมๆเนี่ยพวกสายจากโรงงานเนี่ยครับยังนิ่มๆอยู่เลยนะ ไม่มีแตกครับ แต่พวกสายใหญ่นี่ เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว โอ้เก่ง ดูเครื่องครับ เครื่องนี่ โอ้เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เครื่องนี่เอาเรื่องเหมือนกัน ก็ สวยครับแต่ เปลี่ยนเทอร์โบมาแล้วครับนี่เทอร์โบนี่ ไม่ใช่เทอร์โบของมันนะครับ ไม่รู้เอา เทอร์โบอะไรมาใส่ เนี่ยครับ ไม่รู้เอาเทอร์โบอะไรมาใส่ ไม่รู้เทอร์โบดีหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวดูอีกที แต่เครื่อง เห็นบอกว่าเจ้าของเก่า ฟิตมาใหม่ครับ นะ เจ้าของเก่าฟิตมาใหม่ ยังไม่มีรั่ว ก็ยังแห้งๆอยู่มีซึมๆนิดนึง นี่ครับฝากระโปรงนี่ยังเดิมๆอยู่เลยครับ เดิมจัดเลยนะครับคันนี้ น่าจะเป็นเก่านอกครับ เก่านอก แต่เขาสาดสีมาแล้วเนี่ย สีเดิมนี่ เห็นไหมครับ สีเดิมนี่ยังสดอยู่เลย สีที่พ่นขึ้นมาใหม่นี่ลอกไปแล้วครับ โอ้เสียดาย ได้สีเดิมๆนี่แจ่มเลย ช่วงล่างก็ ยังสวยครับ โซ่ โรลเลอร์ครับเนี่ยยังสวยเลย ตัวนี้เป็น carrier บน นะครับ sprocket ล้อนำ โอ้สวยครับคันนี้ ช่วงล่างนี่แจ่มเลยครับ ใช้อีกยาว นะครับ นี่ครับพวกคอโซ่ยังเก็บเลย แต่ก็มีบางส่วนครับที่มันเป็นสนิม น่าจะเป็นรถน้ำเค็มครับเนี่ย เป็นรถน้ำเค็ม มาดูภายใน นี่ครับ โอ้ภายในนี่ครับ นี่ครับ โอ้ยังสวยกิ๊บอยู่เลยครับผมภายในนี่ นี่ดูหน้าจอครับ โอ้ยอมรับเลย ยังสวยกิ๊บเลย นี่ครับแอร์ยังเป็นแอร์เดิมอยู่เลยนะครับ เป็นตู้แอร์เดิม เนี่ยฝั่งนี้ เห็นไหมครับ ข้างหลังก็ ยังมีการ์ดเดิมๆอยู่ครับผม แต่ระบบแอร์น่าจะเดินใหม่ นี่ครับห้องแบต เนี่ยตะแกรงนี้ยังอยู่เลยครับนะ ของเดิมติดรถ ยังอยู่ครับ โอ้ เดิมจัด โอ้แต่ก็มีรั่วบ้างครับผมนะ เนี่ย ก็มีรั่วบ้าง กาด เซ็นเซอร์นี่น่าจะครบนะ สวยๆสวยๆเนียน เดี๋ยวเก็บสายไฟเดี๋ยว test ให้ดูครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ